แห่ส่งกำลังใจให้หมอกฤตไท โพสต์ล่าสุดอ่านแล้วใจหาย แพ้สุดทุกทางแล้ว ส่งกำลังใจให้กับหมอกฤตไทเจ้าของเพจสู้ดิวะ โพสต์ล่าสุดอ่านแล้วใจหาย แพ้สุดทุกทางแล้วว่ะกำลังตัดสินใจ2ทางเลือกสุดท้าย คนทั้งโซเชียลต่างส่งกำลังใจให้กับนายแพทย์กฤตไทธนสมบัติกุล หมอหนุ่มซึ่งป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะที่ 4 ได้ออกมาแชร์เรื่องราวและอาการป่วยของตัวเอง ผ่านทาง Facebook และหนังสือที่ชื่อว่าสู้ดิวะ ซึ่งต่อมาอาการของคุณหมอไม่ค่อยดีนัก มะเร็งลุกลามไปทั่วร่างกาย ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเก่า ต่อมาวันที่ 2 พฤศจิกายน หมอกฤตไทได้อัปเดตอาการผ่านทาง Facebook โดยระบุว่าผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วครับ ใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผม เชิญได้เลยครับ ผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้า จากนั้นไว้เจอกันใหม่ชาติหน้านะครับ ณ ตอนนี้ผมพิมพ์ได้เท่านี้ก็เอาละครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง 30 ที่ผ่านมาครับ ขอโทษถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจ ผมคงไม่ได้ไปดู NBA ผมคงไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้าน On Sirin Believe คงไม่ได้ทันได้เจอพี่เพียวอีก จากนี้ฝากบ้าน ฝากพีม ฝากครอบครัวด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจให้กับทุกคนที่ช่วยดูแลด้วยครับ ก่อนที่ช่วงเย็นวันที่ 7 พฤศจิกายน หมอกฤตไทได้โพสต์ภาพของตัวเอง ในชุดคนไข้นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล ในมือถือหนังสือสู้ดีวะ และล่าสุดวันที่ 8 พฤศจิกายน หมอกฤตไทได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่าแพ้สุดทุกทางแล้วว่ะ กลับไปรอที่บ้าน หรือนอนรอกลับบ้านที่นี่ดี